ปัญหาของหลังคาบ้านก็คือรั่วค่ะ คือแรกๆอ่ะเวลาฝนตกใช่ไหมคะฝ้าเป็นรอยอะค่ะ พอตกนานๆค่ะมันก็จะเป็นรูรั่วลงมาเลยค่ะ ถ้าเราไม่ซ่อมใช่ไหมคะ บ้านเราก็ต้องมีปัญหาระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อแบบช่างข้างนอกอะไรทั่วไปมาซ่อม แต่คือไม่ได้ตอบโจทย์แบบปัญหาของเราค่ะ ก็ยังรั่วเหมือนเดิม เราคิดว่าจะต้องมีทีมช่างอะที่ชำนาญงานแล้วก็เชี่ยวชาญแก้ปัญหาตรงนี้ ประทับใจของ SCG อันดับแรกเราก็คิดว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ คือเราติดต่อครั้งแรกเนี่ย SCG ก็จะประสานงานให้กับเราค่ะ จนแบบถึงวันที่ซ่อมจริง เวลาทีมช่างมาเราไม่ต้องแบบย้ายออกไปข้างนอก สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้ปกติ ไม่ได้รบกวนอะไร save บ้านเราด้วยค่ะ คือความปลอดภัยใช่ไหมคะ แล้วก็สะอาดด้วย คือชอบตรงนี้ค่ะ พอใจมากค่ะ ขนาดบ้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ บ้านสวยมาก ตอนเย็นอ่ะเราเดินออกไปหน้าบ้านมองทุกวันเลยค่ะ สวยมากค่ะ คือบ้านเราต้องอยู่ระยะยาวใช่ไหมคะ มอบให้กับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องใส่ใจเขาทำบ้านให้น่าอยู่ ถ้าเกิดมีปัญหาเราก็ต้องใช้บริษัทที่บอกว่ามีความชำนาญค่ะ ต้องขอบคุณ SCG อย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้บ้านเราสวย สุดยอดมากเลยค่ะ